ตอนนี้นะครับผมขึ้นมาอยู่ในเจ้า New Yaris ATIV Hybrid เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขาไปนะครับทางไปพัทยาผมขับตัวรุ่น GR Sport ตัวท็อปนะครับก็จะได้ดีไซน์ความสปอร์ตนะครับได้พวงมาลัยหนักได้ช่วงล่างที่เน้นความขับขี่แบบสปอร์ตตามสไตล์ GR นั่นเองนะครับซึ่งผมว่าตัวนี้เนี่ยนะครับขึ้นมาขับความรู้สึกแรกเลยคือพวงมาลัยมันแน่นมากนะครับมีน้ำหนักเยอะระดับหนึ่งเลยผมว่าทำให้ตัวรถรู้สึกสปอร์ตมากนะครับรู้สึก feeling ที่ได้เข้ามาเนี่ยนะครับจะได้ feel ที่มีความแบบหนักแน่นนะครับแล้วก็ตัวช่วงล่างก็จะมีความแน่นแล้วก็สปอร์ตด้วยนะครับซึ่งเขาบอกว่าในตัวรหัสไฮบริดใหม่ของ Yaris ATIV นะครับช่วงล่างปรับทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับเปลี่ยนตัววาล์วในตัว damping ใหม่หมดทั้ง 2 รุ่นนะครับการ setup เนี่ยการแรงดันที่เขาใช้ในตัวของช่วงล่างเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับในรุ่นHEV Premium นะครับจะเน้นความนุ่มนวลการเข้าโค้งอะไรเงี้ยมันอาจจะเทมากกว่าตัวของ GR Sport แล้วก็จะไม่แข็งไม่แน่นเท่านะครับใน GR Sport เนี่ยนะครับก็คือมันจะมีความ feeling แน่นกว่า นะครับทำให้การขับขี่เนี่ย รู้สึกสปอร์ตนะครับแล้วก็รู้สึกมั่นใจมากถ้าท่านเป็นคนขับขี่เร็วนะครับขับขี่สปอร์ตแต่ถ้าท่านสังเกตตอนนี้ผมขับเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทางทีม Toyota บอกว่าเราจะมาแข่งประหยัดกันหน่อยนะครับก็อาจจะยากนิดนึงนะตัวที่เราขับเป็นรุ่น GR Sport ก็ตัวที่เขาเคลมการประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ 27 โลลิตรจะไม่เท่าตัวของพรีเมียมนะครับก็มาลองดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับนี่ผมใช้เส้นทางวิ่งไปพัทยาจะเป็นตัว มอเตอร์เวย์นะครับตอนนี้ผมขับความเร็วประมาณช่วง 80-100 นะครับตอนนี้ขึ้นบนหน้าปัดเรามาประมาณ1/4 ของทางแล้วนะครับก็อยู่ที่ 31 กิโลเมตรต่อลิตรนะตอนนี้นะครับซึ่งผมก็ไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้รีบใช้ตัวระบบ Adaptive Cruise Control บ้างขับเองบ้างนะครับแล้วก็มี Lane Keeping เป็นครั้งแรกนะครับในรหัส Yaris ATIV ในรุ่น HEV ทั้ง 2 รุ่นจัดมาให้นะครับเป็นตัวAdaptive Cruise Control ถึงจุดหยุดนิ่งพร้อม Lane Keeping ถือว่าดีมากนะครับตัวรหัสของพวงมาลัยในรุ่น GR Sport จะเปลี่ยนทั้ง rack นะครับแล้วก็เปลี่ยนพวงมาลัยด้วยทำให้ ตัวรถเนี่ยนะครับ rack พวงมาลัยเนี่ยมีน้ำหนักนะครับแล้วก็ปรับจูน ECU ของทั้งตัวเครื่องยนต์แล้วก็ตัวของระบบ ที่เป็นตัว rack พวงมาลัยทำให้มีน้ำหนักมากขึ้นมีการตอบสนองที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าข้อเสียที่เปลี่ยน rack พวงมาลัยรุ่น GR Sport เนี่ยนะวงเลี้ยวจะกว้างขึ้นนะครับในตัวของYaris ATIV 1,200 กับ Yaris ATIV HEV Premium จะได้ rack พวงมาลัยเดิมนะครับวงเลี้ยว 4.8 เมตรนะแต่มาในรุ่น GR Sport แม่นขึ้น ขับสนุกมากขึ้น แต่ว่าแลกมาด้วยวงเลี้ยวที่กว้างขึ้นเป็น 5.2 เมตรนะครับ ก็ประมาณจุด4เมตรต่างกันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอกนะครับ ใช้งานในเมืองก็ปกตินะครับพวงมาลัยเนี่ยดีไซน์เหมือนเดิมนะครับ แต่หลักๆเลยโลโก้ GR ปรับมาใหม่นะครับ ใส่มาให้เนี่ยทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นในรุ่นของ Yaris ATIV HEV GR Sport นั่นเอง และจอกลางนะครับปรับใหม่นะครับเป็น 10.1 นิ้วนะครับขนาดเท่ากับ Yaris Cross HEV นะครับ ตัวจอเนี่ยนะครับมี Apple CarPlay Android Auto Wireless ครบถ้วนนะครับ พร้อมกับเพิ่ม USB Type C Charging มาให้แล้วนะครับใน 2 รุ่นย่อยของระบบไฮบริดเลยนะครับ แล้วก็แท่น Qi Wireless Charging มีมาให้นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะดีและครบถ้วนนะครับ รวมไปถึงตรงนี้นะครับ ตัวของ Ambient Lighting ปรับได้ถึง 64 สีนะครับ เหมือน Mercedes-Benz นั่นแหละนะครับ แต่พวงมาลัยเนี่ยดีมากโหขับมาผมชมพวงมาลัยตลอดทางเลย พวงมาลัยแน่น พวงมาลัยดี พวงมาลัยคม ครบถ้วนครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถยนต์คันนี้เลยครับ The New Toyota Yaris ATIV HEV ครับ วันนี้ได้มาลองขับนะครับ แล้วก็ลองใช้งานดูจริงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ รวมไปถึงความน่าสนใจของแต่ละรุ่นย่อยเนี่ย มากับราคาที่ต้องบอกว่าน่าใช้มากนะครับ ออปชั่นจัดเต็มแล้วก็บอกเลยว่ามาเป็นแบบไฮบริดนี้แล้วเนี่ย ประหยัดขึ้นมาก น่าใช้จริงๆ ผมพาไปดูพรีวิวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมขอไปดีไซน์คร่าวๆเลยนะครับ นี่เป็นคันแรกที่เราได้ขับนะครับ เป็นรหัส HEV GR Sport นะครับด้านหน้าดีไซน์ปรับเปลี่ยนนะครับตัวกระจังหน้าเป็น honeycomb สีดำแล้วนะครับมีความสวยงามมีความดูดี มีความสปอร์ตมากนะครับด้านข้างเพิ่มลูเวอร์นะครับเพิ่มช่องลมทำให้ตัวรถมันดูตีโป่งออกมามากขึ้น ช่องอากาศใช้ได้จริงนะครับรับอากาศเข้าไปด้านในสำหรับ Air Flow ที่ดีขึ้นนั่นเอง ต่อมาที่ด้านข้างนะครับลงมาดูที่ล้อนะครับในรุ่น GR Sport นะครับได้ยาง Dunlop Inner Safe ปกติเหมือนรุ่นธรรมดานะครับขนาดยางเนี่ยน่าจะกว้างกว่าเล็กน้อยนะครับเป็น 205 50 R17 นะครับก็จะเป็นล้อขอบ 17 นะเป็นล้อลายกึ่ง diamond cut นะครับพร้อมกับตัวการ paint เป็นสีดำนะครับก็จะเป็นกึ่ง feel aero cover หน่อยเพราะว่าตัว spoke ที่เปิดเนี่ยค่อนข้างที่จะแคบนะครับตัวช่วงล่างก็มีการปรับเปลี่ยนตามที่ผมพูดไปในพรีวิวนะครับตัวของช่วงล่างนะครับโช้คมีการปรับเป็นแบบ multi-valve แล้วนะครับทำให้แรงชักแรงปล่อยเนี่ยดีขึ้นนะครับรวมไปถึงปรับในช่วงล่างของทั้งรุ่น GR Sport นะครับแล้วก็รุ่น HEV Premium นะครับคันนี้เนี่ยจะ set up นะครับมาสำหรับการขับขี่สปอร์ตมากกว่ารุ่น HEV Premium ที่เน้นความนุ่มนวลนะครับซึ่งแก๊สไนโตรเจนของวาล์วทั้ง 2 รุ่นเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับคันนี้จะใช้แรงดันที่สูงกว่านะครับตามมาดูที่ด้านท้ายดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ตัวด้านท้ายเนี่ยที่เพิ่มมาจริงๆเลยนะครับหลักๆในรุ่น GR Sport นะครับด้านบนสปอยเลอร์ สีดำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็trim ตรงกลางระหว่างไฟนะครับก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกัน แล้วก็ด้านล่างสเกิร์ต GR Sport ที่เพิ่มมามีความนูนออกมาจากตัวบอดี้ระดับหนึ่งเลยนะครับทำให้เพิ่มความสปอร์ตและก็ความเท่ให้กับ Yaris ATIV GR Sport คันนี้ได้ดูดีมากเลยครับ นี่นะครับเปิดใต้ฝากระโปรงมานะครับผมไปคร่าวๆเลยนะครับตัวรหัสเครื่องยนต์นะครับจะเป็นอันเดียวกันกับที่ใช้อยู่ในเจ้า Yaris Cross HEV แต่จะมีการปรับจูนทั้งตัวเครื่องยนต์เองนะครับแล้วก็ตัวของเกียร์รวมไปถึงตัวมอเตอร์ไฟฟ้าให้เข้ากับแอปพลิเคชันนะครับหรือว่าการใช้งานของเจ้า Yaris ATIV HEV มากขึ้นนั่นเองเครื่องยนต์เดิมนะครับ 1.5 ลิตรเบนซิน NA ไม่มีเทอร์โบทำงานคู่กับระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับส่งผ่านเกียร์ eCVT ไปที่ล้อหน้านะครับแรงม้าสูงสุดเนี่ยยังคงเท่าเดิมนะครับ111 แรงม้าตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะครับจะมีการอัดฉีดที่ดีขึ้นนะครับทำให้ระยะการใช้งานเนี่ยมีแรงที่มากขึ้นในรอบต่ำและก็รอบสูงด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยตัวเครื่องนะครับตัว ECU เองเนี่ยจะมีการปรับจูนเพื่อทำให้เครื่องเนี่ยจริงๆแรงม้าน้อยลงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตัวของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับมีการปรับแร่ธาตุด้านในนะครับเพื่อ efficiency นะครับหรือว่าประสิทธิภาพของตัวมอเตอร์มีความสูงขึ้นนะครับทำให้ระยะแบ่งนะครับระหว่างของตัวเครื่องยนต์กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยในของ ATIV HEV นะครับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าจะมีแรงม้าที่มากกว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องจะใช้พลังน้อยกว่านะครับจริงๆ power output ออกมาก็ตามที่ผมพูดไป 111 แรงม้านะครับแรงม้าไม่ได้เพิ่มมานะครับแต่ว่าในการใช้งานของ ATIV HEV เนี่ยนะครับตัวรถเบากว่า Yaris Cross HEV นะครับมีการใช้มอเตอร์ที่เยอะกว่าทำให้ประหยัดน้ำมันดีขึ้นนั่นเองนะครับรวมไปถึงตัวเกียร์เนี่ยนะครับตัว Final Gear Ratio ในรหัสของ Yaris ATIV HEV นะครับมีการปรับนะจาก Yaris Cross HEV Final Gear เนี่ยอยู่ประมาณ 2.4 นะครับคันนี้เหลือ 2.2 เท่านั้นนะครับทำให้ระยะการใช้งานนะครับมีการเปลี่ยนน้ำมันที่ดีขึ้นนะครับรวมไปถึงใน body ที่เล็กลงแบบคันนี้นะครับการใช้งานของเขานะครับมี efficiency ประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับทั้งรอบต่ำและรอบสูงทำให้ตีนปลายและก็ตีนต้นเนี่ยมีความแรงมากขึ้นและก็มีประสิทธิภาพความประหยัดมากขึ้นทำให้อัตราสิ้นเปลืองของคันนี้นะครับในรุ่น HEV Premium นะได้ 29 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ 29.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับคันนี้จะอยู่ประมาณ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งจากการขับมานะครับวันนี้นะครับผมใช้ความเร็วกลางๆหน่อยนะครับเพราะว่า Toyota เขามีการแข่งนะว่าอัตราสิ้นเปลืองจะดีสุดได้เท่าไหร่นะครับ2ช่วงแรกนะครับจุดพักแรกจุดพักที่2นะครับผมใช้ความเร็วค่อนข้างที่จะกลางๆหน่อยต่ำๆหน่อยด้วยนะครับ80ถึง100ประมาณนี้นะครับผมได้ 31.9 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะประหยัดสำหรับเจ้า Yaris ATIV HEV คันนี้นะครับแต่ว่าลองขับความเร็วสูงขึ้นแล้วนะครับก็จะเหลือประมาณ 29-30 อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าท่านยิ่งขับเร็วมันก็จะยิ่งลดลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าเอามาใช้งานจริงนะครับขับเร็วหน่อยผมว่าน่าจะเหลือประมาณ 24-25 กิโลเมตรต่อลิตรประมาณนี้สำหรับรุ่นของตัว GR Sport นั่นเองนะครับก็ต้องไปลองดูกันนะผมเราเข้าประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าครับไป เราขับตั้งแต่กรุงเทพนะครับมาถึงช่วงประมาณระยองกลับมาสนามพีระแล้วก็กลับเข้าตัวเมืองพัทยานะครับบอกเลยว่าได้ลองกันจัดเต็มจริงๆนะครับรวมไปถึงที่เขามีรหัสใหม่มาในรหัส GR Sport เนี่ยนะครับเราได้ลองแน่นอนนะครับทั้งตัวระบบพวงมาลัยนะครับระบบ ECU ใหม่นะครับรวมไปถึงตัวรถที่ปรับแต่งยางปรับแต่งช่วงล่างแล้วก็ปรับแต่งพวงมาลัยมาให้สปอร์ตมากขึ้นเข้ากับคำว่า GRS เดี๋ยววันนี้เราไปลองทั้งบนสนามแล้วก็ลองขับจริงกับทั้ง2รุ่นย่อยของ New Toyota Yaris ATIV HEV กันเลยครับ ตอนนี้นะครับเอิร์ธมาอยู่ในเจ้า Yaris ATIV HEV ในรหัส GR Sport เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Feeling อะผมว่าพวงมาลัยดีสุดในคลาสแม่นยำนะ น้ำหนักกำลังดีเป็นน้ำหนักแบบสำหรับรุ่น GR โดยเฉพาะเลยช่วงล่างเนี่ยดีนะผมว่าดีมาก ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณเกือบจะครบวันแล้วนะครับ อยู่กับเจ้า Yaris ATIV ในรหัส HEV GR Sport แต่ว่าช่วงเช้าช่วงก่อนเที่ยงผมขับแค่ 80-100 ประมาณนี้ไม่ได้ขับเร็วมากนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ารถบนถนนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ไม่ได้แบบว่าขับเร็วมากนะครับ แล้วก็ทาง Toyota มีการแข่งเปลี่ยนน้ำมันกันด้วยเมื่อเช้านี้นะครับ ผมเลยไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยผม average นะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับของตัว GR Sport นะเขาเคลม 27.8 กิโลเมตรต่อลิตร ผมมาทำได้เมื่อเช้าประมาณ 31.9 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาประหยัดมากเลยนะครับ ด้วยความที่ตัวของ GR Sport นะครับมีน้ำหนักมากกว่ารุ่นของที่เป็น ตัว HEV Premium อีก 20 โลนะครับ ตัว HEV Premium หนักกว่าตัว 1,200 ปกติ100 โลแล้วนะ อันนี้หนักกว่าตัวปกติ 120 โลเลยนะครับ แล้วก็หน้ายางของเขามีความกว้างกว่าตัว HEV Premium ด้วยนะครับ คันนี้จะอยู่ 205 50 R17 นะ ก็จะมีหน้ากว้างกว่าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตัวล้อจะมีน้ำหนักที่สูงกว่าด้วยนะครับทำให้การเปลี่ยนน้ำมันอาจจะไม่ได้ดีเท่า แต่ผมเนี่ยได้ 31.9 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ผมเนี่ยยังไม่สุดนะ มีคนได้ดีกว่าอีก 32.3 32.4 32.5 นะ ประหยัดกว่าผมอีกนะครับ ผมก็ไม่ได้ขับเร็วแล้วนะ ไม่รู้เขาขับกันยังไงให้ได้มากกว่านั้นอีกนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูกันสำหรับตัว HEV Premium ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เขาเคลม 29.4 กิโลเมตรต่อลิตร คันนี้เคลม 27.8 ผมได้ 31.9 เมื่อเช้าสุดมากนะครับ ประหยัดมากด้วย ช่วงครึ่งบ่ายเนี่ยผมได้มีการใช้ความเร็วมากขึ้นนะครับ 110 120 103 ประมาณนี้นะครับ ตัวของรถยนต์เนี่ยนะครับพวงมาลัยคือลองขับเร็วขึ้นแล้วมันก็ มีความสปอร์ตแต่ก็ไม่ได้ มากเหมือนที่ผมคิดตอนแรกที่ผมลองขับตอนแรกนะ เพราะว่าตัวน้ำหนักอะโอเคเยอะนะครับ แต่ไม่ดีจนเกินไปกำลังดีสำหรับการใช้งานทุกวันนะครับ ถือว่าโอเคตรงนี้นะครับ แต่ว่า มันยังมีความ artificial ยังมีความเป็นหุ่นยนต์สูงอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ผมเอาคำจากที่พี่แพนเดดิมได้พูดแล้วกันว่า มันเหมือนอันเดิมอะนะครับ แต่แค่ มันมีคนมากำ rack พวงมาลัยให้มันหนักขึ้นนะครับมัน feeling ประมาณนั้นอ่ะมันยังมีความเป็นหุ่นยนต์สูงอยู่นะครับแต่ว่าก็เข้ากับคำว่า GR Sport ของเขาแหละนะครับเอาเป็นว่าแบบโอเคระดับหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ว่าระยะคืนพวงมาลัยมันอาจจะไม่ได้แบบว่าดีมากขนาดนั้นนะครับแต่ผมถือว่าดีรับได้นะครับในรหัสแบบ GR Sport มันคันนี้นั่นเองนอกจากนั้นแล้วนะครับตัวช่วงล่างนะครับของรุ่น GR Sport นะครับลองขับมาแล้วนะครับ ตัวเขานะครับมีการปรับ ให้ตัวรถเนี่ยช่วงล่างแน่นนะครับ set up มาให้แน่นนะครับด้วยความที่เขาเปลี่ยนวาล์วในตัวโช้คของเขาให้เป็นแบบ multi-leaf แล้วนะครับทำให้ ระยะของตัวช่วงล่างเนี่ยนะครับมีความแน่นนะครับมีความแบบว่าสปอร์ตมากขึ้นนะครับซึ่งในตัวของ Yaris GR Sport นะครับ ขับมาแล้วดีมากแข็งแต่ไม่แข็งจนเกินไปใช้งานทุกวันได้แน่นอนนะครับพวงมาลัยน้ำหนักเยอะพอเอามารวมกันนะครับทั้งตัวพวงมาลัยตัวช่วงล่างเนี่ยนะครับตะกี้ลองขับบนสนามพีระมานะครับผมสรุปให้คร่าวๆว่า ดีพวงมาลัยผมให้ดีสุดในคลาสเลยนะครับในเรื่องการความเป็นสปอร์ตเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวของ GR Sport นะครับเข้าโค้งแรงๆนะครับสาดไปแรงๆไม่มีการเทถือว่านิ่งมากนะครับ set up มาสปอร์ตได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ compromise นะครับหรือว่าลดการขับขี่ความสบายบนถนนไปมากมายนะครับยังถือว่าขับขี่ได้สะดวกสบายดีเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับใน briefing ที่เขาเล่าให้ฟังมาเนี่ยนะครับตัวของรุ่นไฮบริดเนี่ยนะครับ ตัว กันเสียงเข้ามาด้านในนะครับพวกแผ่นโฟมนะครับการฉีดโฟมแล้วก็ตัวซับเสียงเนี่ยนะครับเขาได้มีการเพิ่มขึ้นมานะครับในรุ่นของไฮบริดนะครับใน HEV ของทั้ง2รุ่นย่อยเลยนะครับตัว แผ่นด้านล่างเนี่ยนะครับเขามีการใส่ตัวซับเสียงมากขึ้นฉีดโฟมมากขึ้นนะครับซึ่งถามว่ารู้สึกไหมนะครับตัวของครึ่งบนเนี่ยครอบ Yaris ATIV ครึ่งบนเนี่ยไม่รู้สึกเลยว่าเงียบลงนะครับกระจกอะไรต่างๆเสียงเข้ามาเหมือนเดิมนะครับไม่ต่างอะไรกันแต่ว่าช่วงล่างเข้ามาในตัวรถเนี่ยเงียบลงนะครับเสียงยางเสียงล้อนะครับเสียงการกระทบของช่วงล่างเนี่ยเข้ามาน้อยลงเยอะเลยนะครับทำให้ ถ้าเอาภาพรวมมันไม่ได้ลดลงเยอะลดลงได้นิดเดียวนะครับต้องขับแบบสลับกันนะถึงจะรู้สึกนะครับตอนนี้ผม average นะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 29.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งถือว่าดีกว่าที่เขาเคลมในรุ่น GR Sport ระดับหนึ่งเลยนะครับก็ต้องไปลองดูกันนะครับแต่ถ้าถามพี่ๆท่านอื่นที่ขับกันแบบปกตินะครับอย่างพี่โคกนะครับ โคกี้พีนะครับลองก็ 24-25 กิโลเมตรต่อลิตรประมาณนี้นะครับก็ต้องไปลอง average กันดูนะครับลองประมาณกันดูสำหรับแต่ละคนว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าให้ผมพูดกลางๆเลยผมว่าท่านขับปกติขับความเร็วสูงขับในเมืองทุกวันนะครับใช้กันแบบ combine เนี่ยอยู่ประมาณ 27-28 ตามที่เขากล่าวแน่นอนนะครับบอกเลยว่า Yaris GR Sport เนี่ยทำมาได้ดีต้องไปลองขับกันสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับได้ลองขับรุ่นของ GR Sport แบบเต็มที่นะครับในรหัสไฮบริดตัวใหม่นี้นะครับครบถ้วนนะครับบนถนนธรรมดาลูกรังบนมอเตอร์เวย์ได้ลองทุกแบบเลยนะครับบอกเลยว่าตัวนี้จัดมาดีต้องไปลองขับนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราขับขากลับลองเจ้า HEV Premium กันว่าจะเป็นยังไง ครับทุกคนตอนนี้เช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ ผมมาอยู่บนเจ้า Yaris ATIV HEV ในรหัส Premium เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่านะครับขึ้นมาขับนะครับ อย่างแรกที่รู้สึกได้เลยคือพวงมาลัยนะที่แตกต่างจากตัวเมื่อวานที่เราขับรุ่น GR Sport ไปนะครับพวงมาลัยคันนี้เหมือนเดิมเหมือนตัว 1,200 เลยนะครับ ก็จะเบาๆหน่อยไม่ได้มีความหนักแน่นอะไรมาก แล้วก็ ระยะคืนก็ยังเหมือนเดิมเวลาคืนพวงมาลัยเงี้ยมันไม่ได้มีแบบว่า feedback มามาก มันรู้สึกค่อนข้างจะหุ่นยนต์ค่อนข้างจะ artificial ค่อนข้างที่จะสูงนะเหมือนแบบ feel สังเคราะห์เยอะนะครับ แต่ก็เข้าใจเขาได้นะครับ เป็นรถยนต์อีโคคาร์คันหนึ่งแหละเนาะที่มีการใส่ระบบไฮบริดมานั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่บนมอเตอร์เวย์กำลังกลับกรุงเทพนะครับใช้ความเร็วคงที่ประมาณ 110-120 นะครับใช้ระบบ Adaptive อยู่นะตอนนี้แต่ว่าผมคงไม่เปิดตลอดทางหรอกนะครับ จริงๆ เมื่อวานนะเราขับได้ประหยัดมากนะในตัวของ GR Sport เขาเคลม 27.8 เราได้ 31.9 เลยนะครับ วันนี้ ผมได้ ตอนนี้ประมาณ 22 23 24 ใช้ความเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่า ตัวโรงแรมเราอยู่ค่อนข้างที่จะใกล้ทางออกขึ้นมอเตอร์เวย์ก็ขึ้นฟาบมาเลยนะครับ เดี๋ยวผม ขึ้นเลขให้ดูอีกทีตอนก่อนจบนะว่าตัวของYaris ATIV HEV Premium เนี่ยเราจะได้กันขนาดไหนนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ตามที่ผมพูดไปเราใช้ความเร็วสูงหน่อยนะครับ วิ่งบนทางด่วนตลอดทางก็อาจจะไม่ได้ประหยัดมากนะครับ เพราะว่าตัวเลขก็ค่อนข้างที่จะแปรผันตามการขับขี่อยู่แล้วนะครับ คันนี้จะเป็น Yaris ATIV HEV Premium นะครับหนึ่งอย่างที่รู้สึกได้นะครับ ตัวช่วงล่างนะครับ ตามกับรุ่น GR นะครับ ตัวของช่วงล่างปรับมาเป็น ตัวโช้คนะครับ เป็นแบบ multi leaf แล้วนะครับ ตัวปั๊มด้านในนะก๊าซไนโตรเจนจะไม่เหมือนกันนะครับ ระหว่างรุ่น GR กับรุ่นของที่เป็นพรีเมียมนะครับ ในรุ่นพรีเมียมจะมีความนุ่มนวลสะดวกสบายกว่านะครับ ซึ่งผมรู้สึกได้เลยนะครับ ขึ้นมาขับตัวช่วงล่างนุ่ม แล้วก็มีความแบบเรียบๆนะครับ มันเก็บอาการแล้วก็เก็บปลายรอยบนถนนนะได้ดีกว่าตัวของตัว1,200เนาะขับมาเนี่ยนุ่มนวลสะดวกสบาย และยังมีความแน่นหลงเหลืออยู่feel เหมือนของ GR นะครับ มันไม่ได้แบบว่าวงเวงจนเกินไปนะครับ ถือว่าดีเลยแหละนะครับ ในคลาสผมว่ารับได้ดีเป็นแบบรองท็อปเลยนะครับ เอาเป็นแบบรุ่นธรรมดานะ ไม่ใช่รุ่น GR แบบนั้นนะครับ ด้วยความที่เขา set up คันนี้มาให้นุ่มนวลครับ การเข้าโค้งมันจะไม่ได้แบบว่าแฟลตนะครับ หรือว่าแบบว่าเรียบนะครับ การเข้าโค้งมันจะไม่ได้แบบว่าเรียบติดกับถนนเหมือนเจ้ารุ่น GR นะที่เขาไม่ได้มีการเทเลย ตัวนี้จะมีเพิ่มมาบ้างนะครับ แต่ก็ยังดีกว่าตัว1,200เล็กน้อยนะครับ ความแน่นนะที่เขาเพิ่มมาในช่วงล่างผมว่าทำให้เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ของคนขับได้ดีขึ้นนะครับเนี่ยผมก็ใช้ Adaptive นะตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับ พร้อมตัว Lane Keeping ล็อกกลางเลนนะครับ ซึ่งมันก็ ถือว่าใช้ได้เลยครับขับไปได้แบบเรื่อยๆ มันก็ไม่ได้แบบว่าแม่นยำอะไรมากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าในรถแบบนี้มันใช้แบบคร่าวๆ ใช้แบบสบายๆ ไม่ได้ใช้แบบจริงจังมากอยู่แล้ว เราก็แค่จับพวงมาลัยก็ประคองกันไปขับกันไปนะครับ ถ้าสมมติท่านจะเปิดฝาขวดอะไรเงี้ยนะครับ ดื่มน้ำก็เปิดตัว ACC พร้อม Lane Keeping มาได้แล้วนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากนะครับตรงนี้ ภายในนะครับขึ้นมานั่งนะครับ เห็นจอใหม่เช่นเดียวกันกับรุ่น GR นะครับ 10.1 นิ้วตัวใหม่พร้อม Apple CarPlay Android Auto Wireless มีมาแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่ม USB Type C กับ Wireless Charge มาให้นะครับ ก็ดีครบถ้วนมีที่ชาร์จเพิ่มขึ้นที่ชาร์จไวขึ้นด้วยในระบบ USB Type C ของเขานะครับ ระบบแอร์นะครับเหมือนกันโซนเดียวเหมือนกันพร้อมตัวกรอง PM 2.5 ครบถ้วนนะครับ คันเกียร์ก็เหมือนกันนะครับ มีโหมด B มาให้แล้วในสำหรับรุ่นของที่เป็นไฮบริดนะครับ แล้วก็มีไฟใน Ambient Lighting 64 สีเช่นเดียวกันกับในรุ่น GR นะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนมากนะครับ ระบบ Safety จัดมาเต็มนะ รวมไปถึงนะครับ จากเมื่อวานผมลืมไปที่จะพูด 1 จุดนะครับ ตัวเบาะนะ ตัวเบาะเนี่ยปรับใหม่เลยนะครับสำหรับรุ่นไฮบริด นะครับสองรุ่นย่อยนะครับ ทั้ง GR และตัวพรีเมียมจะได้เบาะใหม่ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมว่ารู้สึกมีความโอบกระชับตัวดีขึ้น แล้วก็แน่นมากขึ้นด้วยนะครับ รวมถึงเขาเปลี่ยนหนัง PU ด้านบนนะครับ ให้เป็นแบบ anti slip แล้วนะครับ หรือว่ากันลื่น ซึ่งผมว่ารู้สึกแน่นมากขึ้นนะ เวลาแบบว่าขึ้นมานั่งแล้วมันจะไม่ได้รู้สึกว่าลื่นไปซ้ายขวานะครับ นั่งอยู่กลางรถแล้วก็ตัวเบาะโอบมากขึ้นนะครับทำให้นั่งแล้วรู้สึกแบบว่าเหมือนนั่งอยู่ในรถมากขึ้นนะ ถ้าเทียบกับตัว1,200เมื่อก่อนแล้วนั่งแล้วแบบ เหมือนเราจะลื่นไปลื่นมาตลอดเวลา คันนี้แบบนั่งแล้วแน่น แล้วก็รู้สึกมั่นใจในการขับขี่มากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งนอกจากนั้นแล้วเขาได้มีการปรับโฟม pattern นะครับ ตัวลายของโฟมด้านในทำให้การขับขี่การนั่งรวมๆนะครับ ทั้งเบาะคู่หน้านี้เลยเนี่ย แล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับ มีความนั่งที่สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ทั้งในการขับขี่สปอร์ตนะครับ แล้วก็ในการขับขี่แบบสะดวกสบายด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีมากนะครับ ตรงเนี้ยเนี่ยผมขับมาเรื่อยๆเนี่ยไอ้เลขกินน้ำมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ 24อาจจะ 25 แล้วเนี่ยก็ ต้องไปดูเลขกันอีกทีตอนจบนะครับ ขับกลับจากพัทยาเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมใช้ความเร็วสูงนะผมบอกเลยประมาณ 110 120 ประมาณเนี้ยนะครับ แต่ยังตามกฎหมายกำหนดอยู่นะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ก็มารอดูกันนะครับ แต่ภาพรวมประมาณนี้นะครับ พวงมาลัยเหมือนเดิมนะในรุ่น HEV Premium นะครับลำโพงก็ไม่ใช่ Pioneer นะไม่เหมือน Premium Luxury ของ 1,200 กับตัว GR Sport HEV นะครับ ตัวช่วงล่างดีขึ้นนุ่มนวลแน่นและมีความมั่นใจเพิ่มให้กับคนขับได้ดีขึ้นนะครับ ตัวเครื่องนะครับก็เหมือนกับ GR เลยนะครับ ความแรงไม่ได้แตกต่างกันแรงเหมือนกันนะครับ เอามาใส่ใน body ของ Yaris ATIV นะครับที่หนักกว่าเดิมประมาณแค่100โลเนี่ยยังเบาอยู่ยังเป็นรถที่เบากว่า Yaris Cross เล็กน้อยนะครับ ก็ทำให้การขับขี่แรงระดับหนึ่งเลยนะครับ 111 แรงม้าเหลือเฟือแน่นอนนะครับประหยัดน้ำมันมากนะครับและบอกเลยว่าออปชั่นจัดมาเต็มสำหรับ Toyota ในครั้งนี้ครับ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะครบถ้วนสำหรับ New Yaris ATIV HEV ทั้ง 2 รุ่นนี้เลยครับ